มิดมิดมิด
อันนี้มันยังอ่ะ
โอ้ปลาคอกังนี่ละ
โอ้โอ้เน่บ
โอ้เต็มมีแต่ปลาคอเต็มเลย
ุย ว่าก็กั้งโยดตุ่มหลังนี่ <laughs> อุ้ย
โอ้ยจะใส่งามๆเลยปะล่ะ
พุ่นน่ะ อันนี้โอ้โหโหโห
โอ้โหโอ้โห
ยังคือคักแท้ โอ้ยตุ่ม
กังเต็มเลยปลาขาวกับพี่เนี่ยโอ้ย
ตุ่มโยดครับพุ่นน่ะ โอ้ยโอ
จ้ะ
้
อุ้ย
งามเลยครับ นี่ยังบ่ โอ้
โอ้โหปลากังเนี่ยโอ้ย
สวดสวดคือเก่าครับโอ
ยกหลังไหลกัน้หลัง
ย
ตุ่ม โอ้ย
โอ้ยแตกสวดสวดอีกแล้วครับ
แต่ปลาคอกังในส่วนใหญ่วะล่ะ
มีถึงสีสวด โอ
โอ้้ โอ้หลังนี่ปลาซิวเขา
ซิ่วเขา เป็นยังไงกันเนาะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ้านร้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันเสาร์วันศุกร์ที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ
แมนครับ
วันนี้บาลันซ์น้องกับพาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าเนาะ
แมน
เฮาเขามาหอดหมองใส่ตุ่มเฮากะสิสายๆแน่ละเนาะ
แมนครับ
เพราะว่าเพื่อสิมาสอมตุ่มเนาะจ้ะอู้ตุ่มขาดหลายแฮง
ปูกัดตุ่มขาดครับ
แม่นจ้ะอันนี้ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าเฮาสิหมานคือเมื่อวานนี้บ่เนาะ
แมนครับ
แต่ว่าส่วนทางนี้เฮามาใส่หลายเทื่อนึงเนาะแล้วก็เฮาก็เว้นไปไปโดนเลยล่ะจ้ะ
แมน มาใส่โดนนะครับ
แม่นจ้ะ ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บาลังสนงสิหมานบ่เนาะ
ครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
หลังแหลกแหงหมานของเฮา ถ้าน้องก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกหลังเด้อจ้ะ สิถ่ายพอคร่าวๆก่อนเนาะ จังมาลุ้นกันยาวๆตอนยามเด้อจ้ะ อ่ามันหมานเด้อจ้ะที่จะทาง ลูกหลานมาขออยู่ขอกิน
ตุ่มปลา
ลูกหลานมันมานให้ปลาซิวปลาขาวตัวงามๆเข้า มันหมานมันหมานตุ่มโกงตุ่มโยดเด้อ อ่าหลังที่สองของเฮาเด้อจ้ะน้ำว่างนี่เลิกแน่นะมาละเนาะ
เลือกเลยครับ
พี่น้องเฮาบางท่านก็ถามว่าใส่ยังเป็นเหยื่อโครงไก่อย่างเดียวเด้อจ้ะ
อาจจะโค้งไกลด้วยครับ
มาลางสนองใส่เป็นโครงไก่อย่างเดียวเลยแต่พวกห้ามพวกเขาปลายเฮาบ่ได้ใส่เลยเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าคือปีที่แล้วเฮาได้ใส่อยู่เด้อจ้ะแต่ว่าปีนี้ เฮาใส่แต่โครงไก่ก็คือจังเขาอยู่เนาะมาละเนาะ
นี่ แต่ว่าคือเอียงได้ปะ
แต่ว่าคือเอียงเลย เอียงเนี่ยก็โยนบ่แม่นแต่แรก
บ่แล้วเพิ่นบ่ลง
เอาไม้ส่วนลงไปเดี๋ยวหาแนวเฮ็ดเออนั่นละไม้ ดันลงไปก่อน อ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ มันหมานเด้อ
น้ำนี่น้ำลึกนี่
แต่ว่าตัวปลามันจะตัวใหญ่ๆงามเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิ เข้าหรือบ่เข้าจะมาลุ้นกันตอนยามเด้อจ้ะ อ่าหลังที่สามของเฮาจ้า ถ้าแถวนี้เพิ่นอยากคุกแน่เนาะบ่ล่ะเนาะ
แม่น
ย่างก็อยากใส่ก็อยากเด้อจ้ะ มันหมานมันหมาน หลังที่สี่ของเฮาจ้ะอู้ปลาลอยมาเป็นฝูงเลยเนาะบ่าวเนาะ มันหมานเด้อจะจีจะทาง อ่าหลังที่หาของเฮาจ้ะ แม่เบิ่งเห็นปลาหลายเนาะบ่ล่ะเนาะ ปลาลอยหลายอยู่จ้ะ มันหมานเด้อ พื้นเรียบบ่ล่ะบ่ล่ะ นั่นคือห่างเด้ มันมานมันมาน หลังที่หกของเฮาเด้อจ้ะ ถ้าน้องกสิทายให้เบิ่งหกหลังกับพ่อเนาะ จังไปลุ้นกันยาวๆเต็มๆตอนเฮายามเด้อจ้ะ มันมานมันมานเด้อ
เอา ในเวลายามตุ่มเฮาแล้วครับ
โอ้คือมิดแท้เนาะ
หลังแรกของเฮาครับเป็นจังได แนมก็บ่เห็นเด้อครับ
โอ้
มีบ่
นี่นี่นี่
นั่น มีตัวนั่น
โอ้หลังจะปลาขาวตัวงามเลยมาแล้ว
โอ้ มามามา
เดี๋ยวใส่กระติกใหญ่เด้อจากกระติกหน่อยเขาเมื่อบานว่านเนาะ
ลงออกมาเนาะ
เรื่องมานำจะใส่นี่กระติกใหญ่อยู่ห้อง
แม่นติดใส่น้ำกินแต่ว่าถุงใส่ไว้เนาะ
นี่จ้ะ
ถุงสูบไว้ครับโอ้เบิ่งปลาขาวเฮาครับ
ขาวงามเพียงจ้ะ
โอ้ตัวงามแฮงครับ วันที่หกนี่เด้อครับเป็นในรังที่สองเฮา
โอ้ยขาดอีกละตุ่ม
ฮะ
ทั้งตุ่มขาดอีกละ
โอ้อีกบ่
โอ้
ถึกแมง ถึกแน่บ่
ปลาคอปลาคอหน่อย
โอ้ เอาเบิ่งเบิ่ง รังนี่บ่ปานใดเนาะไอ้ปลาคอกลางกับปลา
อืม
ซิ่วเขา
ตื่มกันอยู่
สี่ห้าตัวครับรังนี่
น้อยก็น้อยไปเนาะ
ว่ามีกระปูกัดหลังตุ่มขาดเนาะเพิ่นออกได้ปะจ๊ะ
นี่
เอาเบิ่งหลังที่สามครับ
มีดอีกแล้วบ่ล่ะ
ฮะ
มีดที่นี่อีกแล้ว
ห่วย ว่าจังซั่น อันนี้อิหยังซั่น อันนี้ถึกแน่อยู่
ปลาคอ
ถ้ามีปลาคอเขาเพิ่นบ่อยากเข้าเนาะสังเกตเบิ่งเลย
เป็นชิ้นหยานนะ
แม่นปลาคอกั้งนี่เพิ่นสิแล่นแห้งครับอยู่ในตุ่มเพิ่นเข้าไปนี่ ปลาซิวม่วนปลาซิวปลาขาวเพิ่นสิตื่นไปจัก สังเกตเบิ่งนี่
อืมหลายแน่อยู่
อืม
เก็บเล็กผสมน้อยไปนี่ล่ะ
นี่ ม่วนปลาขาวจังซี่เฮาก็สิไปคั่วเนาะ
นี่จ้ะ
ไปเอาซอเก็ตออกแล้วก็คั่วใส่ถุงฟิตไว้ครับ
ขี่ออกเรียบร้อย
ขี้ออกเรียบร้อยครับ คือล้างเรียบร้อยเบิดเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อยเบิดครับ ถึงใส่ถุงฟิตไว้ เป็นจังไดล้างนี่
ปลาไล่ขนาดจะว่าบ่เข้าตุ่ม
มาอันนี้ยังกันโอ้ยปลาคอกั้งเขาอีกอะ
นี่แต่ปลาคอกั้งเขา
โอ้นี่แหละตัวนี้อะตัวหูเดียว เป็นยังเป็นจังบ่เขาปลาคอกั้งเขาก้อนนี่แหละ หามา
ถึงมันไป
คอกั้งปลาคอกั้ง
ก็กังเอาไปปน
ปน จังไดหลังนี่
มิดคือเก่า
ห่วย
เห็นแต่ตัวป่า
<laughs> สร้างว่าแท้
แต่ว่าในตุ่มมิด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 
อันนี้มันยังอ่ะ
โอ้ปลาคอกั้งนี่ละ
โอ้โอ้เน่บ
โอ้เต็มมีแต่ปลาคอเต็มเลย
ุย ปลาคอกั้งโยดตุ่มหลังนี่ <laughs> อุ้ย
โอ้ยจะใส่งามๆเลยปะล่ะ
พุ่นน่ะ โอ้ปลาคอกั้งอีกตัวนึง
เจ็ดตัวป่ะนี่หกตัวเจ็ดตัว
โอ้ย บ่มีปลาซิวบ่มีเลยเนาะ
นี่จ้ะ อืม
นี่ปลาคอกั้งหลังนี่ครับ
โอ้ยสวยเลย
โอ้ยได้ปนหนึ่งเลยหลังนี่
นี่
ปลาคอกั้งห้าหกตัวหกตัวบ่
หกตัวเจ็ดตัวก็ตัวหน่อย
เจ็ดตัวกับตัวหน่อยครับโอ้นะ มีแต่ปลาคอกั้งล้วนๆแม่นครับ
มันส่วนจะเป็นปนเสียบเนาะเนื้อเพิ่นแหนนดีจ้ะ
เอามาเบิ่งหลังนี่ครับนี่บ่
นี่
สีกังนั่นสีซิว
ปลาขาว
ปลาขาวบ่หลังนี่ โอ้มี
โอ้กังอีกแล้ว
โอ้กังอีก
กังสองสามสี่ห้าหกคู่กับตัวหืน่อยหกตัวก็ตัวหน่อยอีกอะ
อ ม
แล้วตัวใหญ่นี่สองจ้ะ
โอ้ยมันคอกังเด้อมื้อนี้บาดนี้ ฮะ อืมนี่โอ้ปลาคอกังจะใส่งามๆเลยครับมื้อนี้
อืม ไข่นี้มันยังได้กระติกสูงมาเนาะ
แม่น
สันโดดออกเบิด มันแต่ตัวหน่อยเป็น จกปักเสียดึงออกเนาะปล่อยเป็นลงน้ำจ้ะ
อืมเอาไปปล่อยกันนะ อืมนะครับ งามเลยครับ อืมเป็นยังไงหลังนี่ นี่ยังบ่ เอ้า คอกั้งคือเก่า
กังกับปลาขาว
กั้งกับปลาขาวครับ อืม
ขาดอีกแล้วขาดอีกแล้ว
หืม ถมโอ้บ่ทนเหยียบตุ่ม
ขาดเป็นขาด
ขาดเป็นขาด อืมเบื้องหลังนี่บัน
ด้วยเอาอย่างนี้เด้อจ้ะ ว่ามีหยังแต่บ้านเจ้าหลังนี่ เพราะเขากัง
ข้อกั้งอีกละ
เขากังในเขาทุกหลังเลย
โอ้แสดงว่าแถวนี้ มีแต่ปลาข้อกั้งหลายเนาะ
นี่จ้ะ
แต่ว่า โซนที่เขามาใส่นี่บ่ค่อยมีหินเนาะ บ่มีเหิมหินเหิมหยังนะครับเป็นคลองน้ำในป่าเนาะ
นี่จ้ะจังว่าบ่มีปูเนาะ
แม่นแล้วก็บ่มีปูนำครับ อ่าโซนใดมีหินเป็นคลองน้ำ มีหินมีหยังนี่เพิ่นสิมีปูหลายครับนี่บ่ทันมีปูพอโตเลยครับ สะสม
อืมได้หลายอยู่เด้นี่
สะสมไปเรื่อยๆ
โอ้โห
เป็นยังไงหลังนี่ยัง
โอ้โหโอ้
ยังซะน้อง
โอ้โหกลับไปตีแห่บ้าน
ปลาคอใหญ่บ่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยปลาคอใหญ่บ่
อุ้ย
อุ้ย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 คือตัวใหญ่แท้
จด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 โอ้ตัวใหญ่เลย
อุ้ยตัวปนอิ่มเลยตัวนี้
ทำแขนออกมะนาวเลย
อุ้ยหวานปลาคอกังนี้ครับมันนี่
โพดโพประกอบกับอีกแล้ว
โอ้ยคุณน่ะ เออหลังนี่ปลาคอกังใหญ่ครับ
โอ้ ยตัวใหญ่เลย
คุณน่ะ โอ้ยตัวนี้ปนอิ่มเลยเนาะ
มีนจ้ะซ้ำแขนออกมะนาวเลยด้วยนะ
โอ้คุณนะครับในกล่องก็จะเป็นใหญ่เป็นไหนได้ครับ โอ้ยหมานปลาคอกังนะครับมันนี้ เอาเป็นจังไดหลังนี่เป็นจังได สิสวดนี่สิซาด
อุ้ย
เอา
มีแค่ เอาลองใส่เอาหยังเลยนี่
จัก
กูก็มีอยู่ในบ้านแต่มดหน่อยปกติเห็นเป็นปลาขาวหน่อย
ก็มีอยู่เพิ่นนังบ่ตีแห้งเนาะ แม่น
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
พื้นที่เพิ่นก็เป็นแต่มีปลาเด้เห็นปลาลอยหลายอยู่เนาะ
แม่เป็นจะมีปลาร้ายเลยล่ะ
เพิ่นบ่เข้าเนาะ
มันใส่ดูนำน่ะเพราะว่า
สงสัยแต่ว่าก็มีห้อยพี่น้องใส่กันอยู่ดอก
มีเฮาก็บ่ใส่พี่น้องก็ใส่นะ
แม่นครับ
หาอยู่หากินไปนะจ๊ะเออได้ซ้ำนี่ก็ถือว่ามาแล้วได้อยู่ได้กินอยู่บ้าน
โอ้พุ่น ปลายังลอยแซวอยู่เด้อครับ
ไปแต่ตัวใหญ่
แม่น น้ำก็ใสดีดีเนาะ
ๆ เกือบท่วมหัวบ่ล่ะเนี่ยเนาะ
อุ้ยเลิกเลย
แหนมเบิ่ง
มันลงไปเพียงข้อมันจักมองนี่
มามา เนี่ยแต่ยังก็มกหน่อยนึงบ่ว่าล่ะ
หมกหน่อยนึง เอาเบื้องหลังนี่เป็นยังไง น้ำเลิกนี่เด้อครับส่วนเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นยังไงนี่หยังโอ้โห
โอ้กังอีกแล้ว
โอ้หมานประคอกังครับวันนี้สุดยอดเลย
อลังการประกอบกัง
อลังการเลยเอา เอาไปเบิ่งครับ อืมปลาคอกัง มันหมานครับมันหมาน โอ้เป็นยังไงหลังนี่สาวน้อง
โอ้เป็นไงเป็นไงบ้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้ย โอ้
งามเตกเลย
โอ้ย
ประกอบกังสามสี่อุ้ย
หมานปลาคอกังนี้ครับมันนี่
นี่จะใส่งามๆเลย
คุณน่ะโอ้โครงไก่
โอ้ไก่รุดเลยดึงรุดเลย
ดึง ดึงแห้งจนหลุดลงเลยครับ
เก่งแห่งเราเจ้าเนาะ
โอ้ยหมานหมานหมาน
อลังการประกอบกังเด้อมือจ้ะ
โอ้ ปลาคอกังในหลายเด้อมันนี่เนาะ
นี่จ้ะ
คุณน่ะโอนตนเลยครับ โอ้
อืมไข่เนี้ยติกใหญ่มาเนาะ
ยคุณน่ะ แม่นทิกหน่อยมาเต็มมาเลยนี่สาวน้อง
มีจ้ะกายเครื่องนะเด้อแต่แต่ว่าเนี่ยในกล่องที่บ่ปานไหนเนาะ
แม่นครับคุณน่ะ
โอ้ยมีแต่ปลาคอกังงามๆเลย
สุดยอดแล้วหมดได้ปลาซิวปลาขาวก็ได้ปลาคอกัง สาวนงมาลังนี่ละคักว่าซั่น
โอ
โอ้้
เป็นไหนวะล่ะ
โอ้ย ต้มโยดครับต้มโยด
โอ้ ปลาคอกังอีกแล้วปลาขาวก็มีแน่อยู่
คอกังปลาขาวครับ
โอ้ปลาคอกังเขาหลังละหลายตัวแห้ง
แมน
แล้วหาละหกเลยจ้ะ
อืมอุ้ย สุดยอดสุดยอด
โอ้ยตักกะดีกระเดิดไง
ปลาขาวกับเขาปลาคอกังเขาหลายก็มู
อู้ตอนใส่นั่นปลาซิ่วอ่าวลายแห้งเลยบ่ล่ะ
ปลาคอกังที่เพิ่นเข่าบันเพิ่น
แม่น เพิ่น
แลนอยู่ในหันเนาะ
เพิ่นหยานเนาะ
เพิ่นตื่นเพราะว่าปลาคอกังเพิ่นสิกินปลาขาวปลาซิวม่อนปลาซิวหน่อยปานเนาะ เพิ่นก็ตื่นครับเพิ่นบ่เข้า
มาดีบ่วะล่ะ
บ่ได้มัดเด้เอาสอดเลยซื่อๆ
ก็ว่าละ โอ้โห
มีบ่ซะนุ่งโอ้โหหนักจนยกบ่ได้พุ่นบ่เย็น
โอ้โห นักกินอยู่บ่ขึ้นเลย โอ
<laughs> โอ้้มีเด้อพุ่นน่ะ
โอ้ปลาคอกังพระเอกเฮาอีกแล้ว
โอ้ ยปลาคอกัง คอกังปลาซิวเขาครับ หลักๆก็เป็นปลาคอกังเนาะเหมือนเนาะ
นี่จ้ะ อืมตัวน้อยๆนี่ แกงจะไม่สมนะบาลานเนาะ
แม่น
ไม่สมปริมาตัวละอยู่ห้อง
มาสมหมอมาหมอติ
อุ้ย เสือที่ว่าไข่กลัวบอกขวดนึง
เบิ่งหลังนี่เป็นจังได
มิดชิมิดชิมิดเถอะเนาะ
อันนี้โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ยังคือคักแท้ โอ้ยตุ่ม
กั้งเต็มเลยปลาขาวกับนี่เนี่ยโอ้ย
ตุ่มโยดครับพุ่นนะ โอ้ยโอ้
มันจะ
งามเลยครับ
เออ ปลาขาวกั้งเขาได้หลายโลแล้วเด้อปลาลานเอ้ย
เมียน ที่นี่มีปลาคอกลางหลายแห่งเนาะแถวเนาะ
ว่ามันเป็นปลาสิดิเป็นของในป่าเนาะ
เมียนครับ น้ำไม่ใสดีแห้งครับผม น้ำใสเนี่ยเห็นตัวปลาครับ โอ้ยโอ้ออกแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาก่อนเอาก่อน
โอ้ยออกแล้วจ้ะนะ ตัวนี้เลย
จังได มีหยังบ่ โอ้
โอ้โห โอ้ย
สดสวดคือเก่าครับโอ
หลังไหลกับห้ลัง
ยหลัง
ตุ่มเทบแตกเลยจ้ะ
โอ้ย
ก็พวกกัน
สุดยอดแฮงเนาะ
เมียนจ้ะ
โอ้ยทางไหนเกิดหลังนั้นครับประคอกลาง
แต่นี้เขายัง ติ๊กใหญ่มาเนาะ ติ๊กหน่อยนี่หล่นแล้วนี่ ถึงใส่หยาน้ำน้องมันสิโดดออกเบิดจ้ะ
แม่น นะ
ตัวน้อยปล่อยน้ำ อุ้ย
บุยอุ้ยสนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะลงนี่ลงเลยเลยนี่
บ่ลงนั่นเห็นบ่มันมีหมองเหยียบอยู่
เรียกมองไหน
มาด้านนี้เหยียบอยู่เห็นบ่
นี่บ่
เออเออเอาน้องคือเอาขาข้างนั้นเหยียบคือบ่ข้างพี่เหยียบ
เออใครลงก็เสียเอาทั้งผีตัวเสียมือเอาทั้งผี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกอน้ำ
โอ้ ว่างเด้อ ว่างว่างว่าง
น้ำเปยเพิ่นนี่ล่ะ
ว่างตุ่มแตก
ตุ่มที่ฮักอยู่นี่ล่ะ โอ้เอาอย่างนี้เด้อเดี๋ยวพี่น้อง โอ้
คุณนะ
นี่ก็ปลากกั้งก็ได้โอ้
โอ้ย
โหตัวนี้เกือบว่าไม่เป็นสีปุ่นบ่
โอ้ตุ่มโยดเลยครับ เฮ้ยเป็นครับ
อุ่นตัวเลย
โตนเลย บึ๊บบึ๊บโอ้ย โอ้คอกลางคาแข้งมัน
โอ้
โอ้ยแตกสุดๆอีกแล้วครับ
ยแต่ปลากกั้งในส่วนใหญ่เวลา
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
มันมันมัน
งานประคอกลางล้วนๆเลยมันนี่คุณนะ อืมประคอกลางคุณนะโอ้โหเต้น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 ปิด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 
ปลา
เป็นยังไงหลังนี่สาวนุ่ม มีถึงสีสวด โอ
โอ้้ โอ้หลังนี่ปลาซิวเขา
ซิ่วเข่าบ่
นี่ปลาซิวเขาปลาขาว
คอกลางก็มีได้นั่น
มีอยู่สองสามตัวอยู่จ้ะ เขาทุกหลังเนาะเขากังเนาะ
แม่นโอ้หมานอยู่ครับ เอาเลย
แล้วก็ไปอีกเลย
โอ้ หลังนี้ปลาขาวไหลเนาะ
เมียนจ้ะ
โอ้ตีนกแล้ว
เอาแล้วแล้ว
เป็นยังไงกันเนาะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ปลาขาวกังปลาขาวปลาซิวเขา
โอนโตนเลยครับ โอ้ย
โอ้หมานแห่งหมานแห่ง
หมานหมานหมานครับ เอ้
อืม
ยปลาเฮามันนี่
ปลาขาวของงามแฮะ
โอ้จนสิเต็มติกไงครับ
แม่นจ้ะมื้อนี้
คุณนะ
ปลาปลาคอกังปลาขาวเนาะมื้อนี้เนาะส่วนใหญ่เนาะจ้ะ
ปลาเฮา แม่นครับ งามเลย โอ้ยเต้นออกแล้วเต้นออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา หลังสุดท้ายวัน
อันสุดท้ายท้ายสุด
อย่างไหน
นี่คือหมูบ่ละเพิ่นนี่
สดสวดขึ้นมูบอ
โอ้โหโอ้
โอ้โอ้
โอ้
อืมหลังสุดท้ายกับมานที่เก้าครับ
คอกลางเขาทุกหลังเลยจ้ะ
โอ้ ปลาคอกังมีทุกหลังเลยครับ
นี่จ้ะ
โอ้หลังนี่สองเนาะ
สามคนนี้สามสี่ตัวคนนี้ตัวของตัวใหญ่กันนี่
สามบ่ ใช่ครับ เดี๋ยวยังไปเบิ่งความหมานของเรามันนี่ครับ
อื
โอ้ยเต็นออกแล้ว
ม สิวเขาออกเลย
โอ้ เต็มกระติกเลยครับมันนี่
กะติกขนาดกะติกใหญ่เลยเนาะ
โอ้ย
จนสิบ่พอใส่เด้อจ้ะนี่
แม่นครับคุณน่ะโอ้เต็นออกอีกแล้ว
เอ้า
<laughs> โอ้ปลาเฮาครับ
นี่จ้ะ เอาเห็นเลยเนาะ
เบิ่งตัวปลาเฮา ปลาคอกังเฮาปลาขาวปลาซิวเขา
แม่แต่แต่ว่าหลักๆจะเป็นปลาคอกังกับปลาซิวโอ้ยกับปลาขาวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับโอ้ยอลังการแห่งเด้อครับมันนี่
แม่จ้ะ มาสุดยอดเด้อจ้ะติ๊กใหญ่ๆเฮาจนสิเต็มเนาะ
แม่นครับ
เท่ากับว่าเต็มเนาะ
ถ้ามัน ถ้ามันติกเขาเอามาทุกเที่ยวนั้นเหลือเนาะ
แม่นแต่ว่าติ๊กนี่ใบนี่ก็ร้อยกว่าบาทเนาะเฮาเสียเนาะกระติกใบใหญ่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
มาอลังการคือเก่าเด้อจ้ะ
แม่นครับ
คลิปนี้เฮาก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
เราก็สนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บางสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะพอกันคลิปใหม่จ้า
บ ไปครับ